วันนี้เสนอเมนูกิมจิผักกุ้ยช่าย ส่วนผสม ผักกุ้ยช่าย แครอท กระเทียม ขิงแก่ พริกเกาหลี แป้งข้าวเหนียว น้ำปลา น้ำตาล แอปเปิลไซเดอร์ วิธีทำ ต้มแป้งข้าวเหนียว พักให้เย็น นำส่วนผสมปั่นหยาบๆมาคลุกเคล้า ชิมรสตามใจชอบ นำผักเก็บกุ้ยช่ายมาคลุกเคล้า โรยงา เป็นอันเสร็จแล้วจ้า หน้าตาน่าทานไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้เสนอเมนูกิมจิผักกุ้ยช่าย ส่วนผสม ผักกุ้ยช่าย แครอท กระเทียม ขิงแก่ พริกเกาหลี แป้งข้าวเหนียว น้ำปลา น้ำตาล แอปเปิลไซเดอร์ วิธีทำ ต้มแป้งข้าวเหนียว พักให้เย็น นำส่วนผสมปั่นหยาบๆมาคลุกเคล้า ชิมรสตามใจชอบ นำผักเก็บกุ้ยช่ายมาคลุกเคล้า โรยงา เป็นอันเสร็จแล้วจ้า หน้าตาน่าทานไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ